สำหรับหลายคนเช้าวันใหม่คงจะเริ่มต้นไม่ได้หากขาดกาแฟสักแก้วนะคะ วันไหนเนี่ยถ้าไม่ได้ดื่มถึงขั้นสมองไม่แล่นหรือว่างานไม่เดินกันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะเป็นคอกาแฟกันแค่ไหน อาจจะยังไม่ทราบว่าที่มาของกาแฟที่เราได้ดื่มหรือเราได้ชงกันเนี่ยผ่านการเดินทางหรือมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรกันบ้าง วันนี้ใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ เราจะมาตามกันนะคะถึงกาแฟเครื่องดื่มยอดฮิตที่มีรสชาติอย่างขมทำไมถึงเป็นที่นิยมนะคะและคนที่ค้นพบกาแฟคนแรกเขาคิดอะไรอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง story ว่ากว่าจะมีกาแฟในวันนี้เขาผ่านอะไรกันมาบ้างค่ะ Think ตาม Think ให้ลึก ตามให้รู้ เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัว เทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม คือเรียกได้ว่าในประเทศไทยทุกวันนี้นะคะ กาแฟเนี่ยคือหาง่ายมากๆเลยเนาะคือไม่ว่าเพื่อนๆแบบจะอยู่บ้านเองหรือออกไปข้างนอกคือเจอร้านกาแฟหมดเลยนะคะ ใครที่ชอบทานอยู่ที่บ้านก็สามารถชงเองได้ถูกไหมหรือว่านำกาแฟสำเร็จรูปมาชงนะคะมาบดเอง หรือออกไปหน้าบ้านก็เจอกาแฟรถเข็น หรือแม้แต่สาย cafe hopping เนี่ยก็มีร้านกาแฟอยู่ทั่วไปเลยนะคะ มนุษย์เรานะคะอยู่คู่กับกาแฟมานานมากๆเลยแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนที่ค้นพบกาแฟคนแรกมาจากความบังเอิญล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งมนุษย์ที่ถือว่าเป็นบิดาแห่งกาแฟคนแรกก็คือคุณคาวดี เขาเป็นคนเลี้ยงแพะชาวเอธิโอเปียเมื่อสมัย 850 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ ทีเนี้ยในตำนานเนาะเขาก็เล่าว่าคุณคาวดีเนี่ยตอนที่เขาเลี้ยงแพะอยู่ เขาก็เจอน้องแพะไปแทะพวกเมล็ดแดงๆอยู่แถวพุ่มไม้ ทีเนี้ยเขาก็เจอว่าเอ้ยทำไมแพะมันดีจังเลย ดูแบบมีชีวิตชีวาร่าเริงเกินเบอร์ไม่หลับไม่นอน พอเห็นอย่างนั้นนะคาวดีเขาก็เลยลองเอาเมล็ดเนี่ยมากินดูบ้าง เขาก็รู้สึกตื่นตัวแจ่มใส เขาก็เลยเอาเรื่องนี้นะคะไปเล่าให้กับนักบวชแถวบ้านฟัง แต่นักบวชเขาไม่เชื่อนะ เขารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้หรอ เขากลับมองว่าเรื่องเนี้ยเป็นแบบอาหารของปีศาจแน่นอนต้องทำลายทิ้ง ก็เลยเอาเมล็ดนะคะไปโยนใส่กองไฟกะว่าจะทำลายเนาะ แต่เรื่องมันกลับหอมขึ้นมา เขาเลยเปลี่ยนใจเอามาดื่มต้มกับน้ำเท่านั้นรู้เรื่องเลย นักบวชคนนี้นะคะเขาก็ไปโม้ไปเล่าสู่ให้กับนักบวชคนอื่นๆฟังนะคะ กลายเป็นว่ากาแฟก็เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างมากขึ้นเลยค่ะ พอถึงช่วงศตวรรษที่ 15 กาแฟก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วตะวันออกกลางทวีปแอฟริกา พวกโซนประเทศซีเรีย ตุรกีแล้วก็อียิปต์ก็เริ่มมีการปลูกกาแฟแล้วก็ดื่มกันเนาะ ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็ปลูกกาแฟค่อนข้างดีเลย เพราะว่าสภาพอากาศเขากำลังร้อนชื้นกำลังดีนะคะทำให้พวกเมล็ดกาแฟเนี่ยเติบโตได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ทีเนี้ยต้นกำเนิดกาแฟเนี่ยอาจจะมาจากแอฟริกาก็จริงใช่ไหมคะ แต่ว่าคำเรียกว่ากาแฟไม่ได้มาจากทวีปนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเพี้ยนมาจากคำว่ากอฮวะ ซึ่งเป็นภาษาอาหรับแปลว่าไม่อยากอาหาร แล้วก็เพี้ยนอีกรอบนึงนะคะ เป็นกาฮเวในภาษาตุรกีแล้วก็เพี้ยนอีกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาอ่านว่า coffee หรือกาแฟที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันค่ะ อีให้เพื่อนๆทายเล่นๆดีกว่า คิดว่าสายพันธุ์ของกาแฟมีอยู่จำนวนเท่าไหร่คะ เฉลย มากกว่า 6,000 สายพันธุ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าจริงๆทุกวันนี้ที่เราเอามาดื่มกันเนาะก็มีหลักๆอยู่ 4 สายพันธุ์นั่นเองค่ะ อันนี้พอจะทายได้ไหมคะว่ามีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง พันธุ์หลักๆนะคะที่ได้รับความนิยมเนี่ยมีอยู่ 2 สายพันธุ์นะคะ อิฟเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคุ้นหูอย่างแน่นอนก็คือ arabica กับ robusta ส่วนอีก 2 สายพันธุ์ก็คือเอ็กเซลซากับลิเบริกาซึ่งอาจจะยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะรสชาติไม่ค่อยถูกปากนักดื่มนัก ทีเนี้ยเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไม arabica กับ robusta เนี่ยถึงได้ป๊อปกัน แล้ว 2 สายพันธุ์นี้มีความแตกต่างกันยังไง เพราะว่าถ้าดูจากภายนอกอย่างเดียวนะคะ ตัว arabica เองก็จะมีรูปทรงเป็นคล้ายๆเหมือนวงรีเนาะแล้วก็คล้ายๆพวกรูปตัว S ส่วน robusta เองเขาก็จะออกแนวกลมๆหน่อยๆ ส่วนในแง่การปลูกเนาะ arabica เองเนี่ยเขาจะปลูกได้ในที่พวกสูงๆหน่อย ยิ่งถ้าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกิน 800 เมตร โอ้โห แจ่มเลย ยิ่งหนาวๆนิดๆก็ดีด้วยนะคะ ส่วน arabica เองเขาก็จะให้คาเฟอีนที่น้อยกว่า robusta รสชาติก็จะมีความ soft นุ่มนวลกว่า บางทีก็ออกเปรี้ยวปนหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมละมุน คุณภาพเนี่ยก็เป็นที่นิยมทั่วโลกเลย แต่ทีเนี้ยเรื่องของการปลูกจะยากนิดนึง มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ส่วนถ้าเป็น robusta นะคะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นว่าเขาปลูกกันเยอะที่ภาคใต้ถูกไหม นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยปลูกได้ดีในพื้นที่ราบ ซึ่งรสชาติเองก็จะมีความเข้มแล้วก็คาเฟอีนสูงกว่า arabica เยอะเลย ซึ่งนอกเหนือจากรสชาติแล้วตัวเมล็ดกาแฟเองเขาก็ยังทนทานต่อพวกแมลง พวกโรคแล้วก็ง่ายต่อการจัดเก็บนะคะ รวมถึงยังมีราคาถูกกว่า arabica ด้วย ที่สำคัญหลายๆคนอาจจะไม่รู้เนาะว่ากาแฟสำเร็จรูป 3 in 1 เนี่ยก็มาจาก robusta เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ แล้วเมล็ดกาแฟหลายสายพันธุ์ก็ถูกนำมาเป็นกาแฟหลายรูปแบบ ทั้งเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ หรือว่ามอคค่าก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเราไปไหนมาไหนก็เจอร้านกาแฟไม่ยากเลยใช่ไหม แล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าร้านกาแฟเรามีครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่คะ Coffee House หรือร้านกาแฟแห่งแรกของโลกเนี่ยที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ ชื่อว่าคิวาฮาน เปิดในกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปี 1475 หรือปัจจุบันคืออิสตันบูลในประเทศตุรกีเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของวัฒนธรรมการดื่มกาแฟในเชิงพาณิชย์เลยนะคะ ซึ่งต่อมาในศตวรรษที่ 17 ร้านกาแฟก็เริ่มฮิตไปทั่วยุโรป แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าร้านกาแฟเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 300 ปี ที่เปิดมาตั้งแต่ปีคศ 1720 เนี่ยจนถึงปัจจุบันคือร้าน Cafe Florence นะคะ หรือว่าร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีค่ะ พอเล่ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่ากาแฟเริ่มเข้าไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วค่ะ จนต่อมานะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่ 3 นะคะ ประมาณคศ 1904 นะคะนายดีหมุนที่เขาไปแสวงบุญอยู่ที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะพอเขากลับมาไทยเขาก็เอาเมล็ดกาแฟเนี่ยติดมาด้วย แล้วก็ลองปลูกต้นกาแฟที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนั้นนะคะ คนที่ดื่มกาแฟส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนชนชั้นสูงอยู่นะคะ คือพวกข้าราชการหรือว่าขุนนางต่างๆ โดยเวลาที่เขาจะดื่มหรือว่าชงเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่สถานที่ทำงานหรือว่าบ้านเท่านั้น ไม่ได้มีร้านกาแฟอย่างจริงจังในยุคแรกๆเลยนะ จนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยคนไทยไปศึกษาต่างประเทศค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยเอาไอเดียที่เห็นจากเมืองนอกเนี่ยมาใช้ในไทยด้วยนะคะ รวมถึงหม่อมหลวงเฟื่อพึ่งบุญ เมื่อเขากลับมาไทยเขาเลยขอพระราชทานพื้นที่ในพระราชวังพญาไทจากรัชกาลที่ 6 มาเปิดร้านกาแฟที่ชื่อว่าคาเฟ่เดอนรสิงห์ซึ่งกลายเป็นร้านกาแฟแห่งแรกในไทย และทุกวันนี้ร้านก็ยังคงเปิดอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแวะไปดื่มกาแฟได้นะคะแล้วก็สามารถเที่ยวในพระราชวังพญาไทได้อีกด้วย พอคนไทยนะคะเริ่มดื่มกาแฟกันมากขึ้นก็เกิดเป็นวัฒนธรรมหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะคะ เพราะว่าบางจังหวัดเขาก็มีการทานกาแฟคู่กับของแปลกๆแบบที่เพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงด้วย อย่างเช่นจังหวัดตรังนะคะ ให้เพื่อนๆลองทายกันดีกว่าว่าเขาทานคู่กับอะไรคำตอบก็คือหมูย่างนั่นเองค่ะ หมูย่างต้องเมืองตรังถูกไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นของโปรดของชาวตรังนะคะ คราวนี้ชาวตรังเองเนี่ยเวลาที่มีงานรื่นเริงหรือว่างานเลี้ยงนะคะเขาก็เลยจับคู่กับกาแฟเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ คนไทยเนี่ยเปิดร้านกาแฟกันเยอะมากๆเลย เพื่อนๆพอเดาได้ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ร้านหรือว่ากี่สาขาคำตอบก็คือกลุ่มที่เป็นร้านที่ไม่ใช่แฟรนไชส์นะคะณวันนี้เนี่ยมีเกือบ 3,000 กว่าร้านแล้วค่ะ แล้วก็ร้านที่เป็นแฟรนไชส์นะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ประมาณ 10,000 กว่าสาขา ซึ่งไม่แปลกเลยนะคะ ถ้าดูจากการที่คนไทยเนี่ยดื่มกาแฟเฉลี่ยปีละ 300 แก้วต่อปี แล้วเพื่อนๆล่ะคะดื่มกาแฟกันทุกวันหรือเปล่า เฉลี่ยแล้วปีปีนึงดื่มกาแฟกันกี่แก้วคะ เชื่อว่านอกจากรสชาติที่จะถูกปากแล้วนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะชอบร้านกาแฟที่บรรยากาศสวยๆใช่ไหมเพราะเหมือนอีฟเองอะเวลาอีฟเลือกแบบไปร้านกาแฟเราก็จะแบบหาร้านที่แบบน่ารักน่ารักเผื่อไว้ snap ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะนอกจากมองหาจุดขายที่น่าสนใจแล้ว ร้านกาแฟหลายแห่งก็เริ่มให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศที่ดีในสังคมด้วยนะ อย่างเช่นทาง Amazon for Chance ร้านกาแฟในเครือ Amazon ที่ชวนคนที่ขาดโอกาสในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการมาเรียนรู้และฝึกฝนเป็นบาริสต้าให้กับทางร้าน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะว่าเรายังมองเห็นเรื่องของโอกาสมากกว่าเรื่องกำไรขาดทุน และยังมอบอาชีพให้กับคนที่อาจจะถูกหลงลืมไปในสังคมไทย หวังว่าเรื่องดีๆแบบนี้จะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะส่วนตัวนะคะอีฟชอบทานอเมริกาโน่ทุกเช้าเลย พอรู้สึกว่ามีความเข้มแล้วก็มีความหอมค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบทานกาแฟกันแบบไหน สามารถมาแชร์กันได้นะ หากอยากได้สาระความรู้ในแบบที่ฟังได้สบายๆ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปของ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ สามารถติดตามได้ทั้ง YouTubePTTPLC และทางพอดแคสต์ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย